อุ้ย stage ที่ 6 แล้ว เอ้ายังไม่จบ เอาแล้วโอ้ย freedom ไปทางนี้ว่ามันเขียนว่าอิสรภาพ โอ้ยอะไรวะน่ะเอ้ยอ๋อโอ้ยแผ่นนี้มันหายไปเรื่อยๆต้องรีบเดิน รีบเดินรีบเดินรีบเดินกระลอกรอด้วยเอ้ยเป็นสาวหัวโล้น ไปเราจำได้เราจำได้ อึบอึบเอ้ยไปฝั่งได้แล้วโอเคอุ้ยมันยังไม่จบแค่นี้ดิโอ้โหตามกระลอกไปกระลอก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  <laughs> ตามไปกระลอกไปแล้วว่ะเอ้ยกระลอกกระลอกจุกให้เอ้ย Handsome Man โอ้ย Handsome Man ตัวนี้มันเดินเร็วอยู่เนี่ยไปเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมเอ้ยชิดซ้ายผ่านตลอดเฮ้ยสาวหัวโล้น กระลอกไปไหนแล้ววะเพื่อนกระลอกตายเหรอเอ้ยโอ้ตายโอ้ยมันเยอะมากเลยอะเฮ้ยช่องกลางช่องกลางช่องกลางผ่านตลอดช่องกลางฮึบเอ้ยโดนไล่แล้ว Handsome Man ใส่ headphone ด้วยมีหูฟัง เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอ้ยป่าแล้วคืออีกฝั่งนั่นแหละวะอุ้ยโกโกวา ต้องแอบตรงหลุมศพปะอุ้ย โอ้โห วิ่ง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 วืบแอบพอดีเลยเออไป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  ฮึบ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไปแล้ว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 แอบก่อนมันมองแล้วมันมองแล้วมองแล้วมองแล้วไป ใกล้แล้วใกล้แล้วขอหยุดก่อน เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนอย่ารีบอย่ารีบอย่าโลกเอ้ยไปแล้วเย้ เข้า checkpoint แล้ว อุ้ยโอ้ยด่านนี้บุ๋ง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  easy freedom ไปอย่างงี้วะ เย้ โอ้ stage ที่7เอ้ยมันมีกี่ stage กันแน่วันนี้ ไม่จบง่ายๆเลยว่ะเพื่อนๆอุ้ยลิ้นมันเยอะมากเลยอ่ะดูดิมันมีลิ้น <laughs> นี่มาจากเพดานด้วยโอ้ เอาวะไอ้ลิ้นมันอยู่อย่างงี้เอ้ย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 ไม่นะไม่นะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย หลบลิ้นหดไปแล้ววุบวุบเอ้ยตรงนี้มี checkpoint เออปล่อยลิ้นเอ้ยทันไหมทันอยู่อุ้ยมีลิ้นบนเพดานต้องระวัง หดลิ้นมันหดลิ้นไปแล้วมันหดลิ้นไปแล้วเออมันหดลิ้นไปแล้ว ฮึบฮึบฮึบเอ้ยมีช่องแคบโอ้โดนนิดเดียวเอง โอ้ เฮ้ยตายบ่อยแล้วว้าวดีๆเออพึบพึบตรงนี้รอดไหมเอ้ยเอ้ยหลบได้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 อยู่หลบได้อยู่เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เย้ เอ้ยเข้าปากโอ้ได้เข้าปากนี่หรอดีๆบร เอา เปลี่ยนไปได้เลยวะ อ๋อไม่ใช่ให้ลงข้างล่างโอ้โห เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตกด่านลงมาข้างล่างเอาไงวะเนี่ยโอ้ยน้ำนี่เหยียบได้โอเค ตกใจเลยฮึบฮึบโอ้โหดูดิมี handsome man ที่แบบว่ามีใส่แว่นกันแดดมีรูปหัวใจด้วยดูดิ handsome man โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไอตัวนี้เร็วไอตัวนี้เร็วไอตัวนี้เร็ว โอ้ยดูดิมันวิ่งบอกรักเราเยอะเลยไปแล้วพี่ด่ามันเยอะมากเลยอ่ะโดดไปก้อนนี้เอ้ยแบงค์โดดผ่านแบงค์ว่ะ โดดผ่านเงินโดดผ่านเงิน อุ้ยเขา checkpoint แล้วเอ้ย checkpoint แล้วก็อุ่นใจอะดิเอ้าโอ้ยมันไม่ติดกันนี่ว่าสี่เหลี่ยมอ่ะโดดลงไปดูเลยเอ้ยโอเค อุ้ยคุกกี้อะไรวะเนี่ยมั่วไปหมดแล้วด่านน่ะมั่วจริงด่านน่ะด่านมั่วไปหมดแล้วเฮ้ยใครวะเนี่ย ไอตัววิวโอ้โหดูดิแบบเอ้ยโดนผ่านก้อนกลมๆโอ้ยไม่ผ่านโอ้โหต้องไปทีละอันจริงว่ะเฮ้ยชอบผ่านหน้ากลับหลัง my god ได้ไปแล้ว ไม่รู้เดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียวไม่สนไม่สน เฮ้ยแผ่นนี้มันหายไปเรื่อยๆเดินอย่างเดียว อย่าไปสนอย่าไปสนอย่าไปสนทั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 นเรียบร้อยขึ้นบันไดหุย โอ้โหปีนเข้ามาในห้องอะไรวะเนี่ยอ๋อหาทางออกอีกแล้วหาทางออกทุกครั้งเลยเฮลอะไรวะเนี่ยโอ้ยทางวงกดว่ะหุย ตัวอะไรวะโคตรน่ากลัวเลย อุ้ยอุ้ยไม่ไปไม่ไปไม่เข้าไปอย่างนี้ไปตามลูกศรตัวอะไรวะน่ะปีศาจเงาหุยแมวเหมีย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 ว freedom เย้ รวดเดียวผ่านตัวอะไรก็ไม่รู้อุ้ย stage ที่8แล้วโอ้ยอิสระไปทางนี้ว่ะเอออะไรวะเนี่ยโอ้มีลูกบอลกิ้งมาอย่างบนโอ้ยต้องหลบต้องหลบต้องหลบซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอุ้ย step footwork footwork โคตรดี ไปแล้วทันเอ้ย easy easy เดี๋ยวโชว์แบบรอบเดียวผ่านเอ้ยมันจะเกิดตรงกลาง2ลูกใช่ไหมใช่ไหม แหมมีลูกนี้อันนั้นนั่นนั่นนั่น easy ไปบางที เย้ง่ายง่ายโอ้โหเจอ handsome man ที่เป็นคุณลุงว่ะอุ้ยไปก่อนละกันนะลุงใครจะอยู่ก็อยู่อุ้ยไปแล้วรูนี้ละกัน ดักไหมเนี่ยโอ้ยโดนดักจริงด้วยไปแล้วไม่สนไม่สนวิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียวไม่สน ไปรูนี้ไปรูนี้ไปรูนี้โอ้ยรูนี้รูนี้รูนี้เอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร มาแล้วผ่านแล้วไปด้วยความเร็ว โดดฮึบฮึบ ฮึบไปโดดกลับมานี่ก่อน ไป ฮึบมาได้แล้วเฮ้ย ลุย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  แข่งกับเวลาโอ้ยโอ้มันหันมาพอดีโอ้ยด่านนี้ต้องโกโกวาโกโกวาเออ โอเค วิมันหันเร็วเหมือนกันนะเนี่ยมันหันเร็วว่ะมันหันเร็วปุ๊บหยุดก่อนโอเค ไปแล้วอะโอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้วโอเคผ่านแล้วเฮ้ยด่านนี้เจอลาขี้แก้วลาขี้ปูดอุ้ยขี้เร็วด้วยอุ้ยอุ้ยขี้อย่างรัวเลยลาขี้รัวจัดขี้รัวขี้รัว ขี้รัว ขี้รัวเฮ้ยเข้า checkpoint แล้วลาขี้รัวไอ้มองเฉียงมองเฉียงว่าเอ้ยลาขี้รัวเอ้ยมาแล้วอันนั้นนั่นไอ้ทานลาขี้รัวจับเวลาเราอยู่เนี่ยเอาว่าเราจะผ่านไปได้เร็วแค่ไหนไป ฮึบ ไปโอ้ยมันมีทางใหญ่ทางเล็กไม่ต้องสนใจไปแล้วฮึบ ไปฮึบ โดดขึ้นโอ้ยมีไอ้หัวยักษ์อีกอะไอ้หัวพุ่งไปพุ่งมา ไอ้หัวพุ่งไปพุ่งมาเออทันไหมทันไหมเออทันทันอะไรวะเนี่ยมีอะไรปะเนี่ยโอ้ยมีข้างบนเลยนะ ไม่มีหัวอื่นแล้วนะไอ้หัวนี้มันจะลอยทำเพื่ออะไรวะเฮ้ยมาแล้วเอา เอ้ยไม่นะไม่นะไม่นะเออ easy ไม่มีแล้วนะหัวอื่นอ่ะหมดแล้วนะฟึบเอ้ยเจอ checkpoint แล้วโอ้โหวิ่งไม่หยุดเลยวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียว อย่าหยุดขอร้องอย่าหยุดวิ่งไปแล้วขอร้องอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่งอึบอึบอึบเอ้ยเย่ เข้า checkpoint แล้ว โอ้โห stage 9มันยังไม่จบแค่นี้ว่ะฮึบมาแล้ว stage 9อุ้ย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 ลิ้นพุ่งลิ้นพุ่งลิ้นพุ่ง ลิ้นพุ่งโอ้ลิ้นโอ้ โดนลิ้นเลย เอาดีๆเอ๊บเอ๊บหดดิเพื่อนหดดิ โอ้ยช้าเกินไปเข้า checkpoint แล้ววะ ฮึบอะไรวะเนี่ยโอ้เอ้ยอุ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 ้ยโอ้โหมี handsome ออกมาด้านข้าง มันกินมันกินไอ้มันไล่เพื่อนอยู่ไปแล้วเอา checkpoint ฮึบฮึบโอ้ยลูกบอลลูกบอลลูกบอลกิ้งอ๋อมันปล่อยไปจากฝั่งไหนวะเนี่ยเอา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 เฮ้ย เฮ้ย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 มันปล่อยมาจากฝั่งไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อมันกิ้งมาจากในรูนี้เอ้ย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 โอเคเข้า checkpoint แล้วเจอคนนี้อีกแล้วแม่งพูดไม่รู้เรื่องกูไม่ฟังแล้วกูทำเวลาโอ้โห Find the right path อะไรวะเนี่ย ขวาขวาเอ้ยไม่ใช่ว่ะขวาขวาซ้ายละ โอ้ต้องจำอีกมันมีกี่แผ่นวะเนี่ยต้องจดไหมเนี่ยเราเล่นอยู่คนเดียว ขวาขวา ซ้ายอ่ะซ้ายโอ้โหขวาขวาซ้ายขวาขวาขวาซ้ายขวาจำไว้จำช่วยจำหน่อยเพื่อนๆขวาขวาซ้ายขวา ขวาขวาเอ้ยจำได้แค่นั้นแหละเพื่อนเขาจะปล่อยไปแล้วเฮ้ยเจอนีโมยักษ์ มันตื่นเต้นมันบีบหัวใจอะไรอย่างงี้วะเนี่ย เราใช้เวลาไป 2,000 วินาทีเหรอกี่นาทีวะเนี่ยเล่นกันโคตรนานเลยกดลิฟต์อุ้ยลิฟต์มาถึงข้างบนแล้วว่ะ เขา checkpoint อุ้ยโอ้โหด่านนี้มันต้องปีนหอคอยว่ะอุ้ยมองยากอ๋อด่านนี้ความยากคือแบบ คือแผ่นมันมองยากจริงว่ะ โอ้ยต้องโดดอ๋อต้องโดดวนไปเรื่อยๆนี่ว่ะโอเคฮึบมาแล้วเอ้ยวิ่งยาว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  อึบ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 วิ่งอย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้ง <laughs> อย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้งไปแล้ววืบเอ้ย checkpoint เย้ stage 10โอ้ยสถานที่10แล้วไม่มีกี่ด่านวันนี้เพื่อนโอ้เจอ Squid Game อีกแล้วอ่ะขวาซ้าย3ที อึบ แล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาโอเค เพื่อนอึบโอ้โหเจอคนหลอกกระจกใสอีกแล้วว้าวโอ้ยวิ่งอย่างเร็วเลยเร็วเกิน อุ้ยมันวิ่งเร็วว่ะวิ่งเร็วปากแดงคนหล่อปากแดง หล่อปากแดงมันวิ่งเร็วไปเอ้าตรงนี้มันเป็นกระจกตันนี่ว่ะ ไปไหนวะเนี่ยเอ้ยอย่างงี้ไม่ได้โอ้มันดูไม่ออกเลยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่มี checkpoint ด้วย อุ้ยมันหายไปได้มันหายไปได้แผ่นนี้โดดโดดรัวๆฮึบ ดูดีมันหายไปได้โอ้ยเจอคนหลอกกระจกใสอีกแล้วไปก่อนไปก่อนโอ้ยเราต้องดูดีๆเนี่ยตรงไหนมันเป็นทางตันน่ะ ตรงนี้ไปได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 ้จุกหน่อยเอ้ยจุกจุกโอเค ทำเวลาโอ้โหดูทาง แม่งโคตรบ้าบอเลยด่านมันน่ะ เอาว่าแบบอย่างงี้เอ้ยไปแล้วไปแล้ว อึบเอ้ยมา easy easy อยู่ easy อยู่คุณลุงเทพจัดแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่มีกระจกใสมีอะไรทั้งสิ้นคนหล่อล้วนเลย เอ้ยเอาแหวกแหวกแหวกกลางไปแล้วมาสิครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่รู้โดดไปก่อนโดดยังไม่หยุดยั้ง ไม่รู้ด้วยหายไปหรือเปล่าไม่มองหลังแล้วกัน หันกลับไปมองสรุปแล้วเอ้ยไม่มีอะไรมันไม่ร่วงไปแล้วโอ้ยทางแคบทางแคบทางแคบ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรทำลุงได้เดินยาวเดินยาวอีสปอร์ต ไปแล้วเดินยาวเออปึ๊บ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 เอ๊ะ checkpoint โอ้โหโดนเหยียบหัวปลอม ไออะไรนะไอ Escape Head ที่เราเคยเล่นน่ะ โอ้ย checkpoint checkpoint โอ้ยแลบลิ้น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 เออโอ้ ยลิ้นนี้มันยาวลิ้นนี้สั้นโอ้ยลิ้นยาวลิ้นยาวโอ้ยลิ้นนี้ยาว อ๋อโอเคต่อไปก็ลิ้นยาวด้วยเอ้ยไปแล้วเอ้ยลิ้นยาวลิ้นยาว ลิ้นนี้สั้นหลบได้ อึบหลบนี้ก่อนลิ้นนี้ยาวโอเค อึบโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ดู timing ลิ้นมันด้วย อึบ ไม่ได้ว่ะ มันแวะระหว่างกลางได้ป่าวะ อ่ะ เอ้ยได้ไปแล้ว มันระทึกจังวะ โอ้ยเจอลาคีโอ้ยลาคีลาคีซ้ายขวาข้างบนก็มา ลาคีเอ้ยต้องดูงูด้วยเออโอ้โหหลายทางจัดหลายทาง เออโอเคโอเคโอเคอยู่เอ้ยรัวรัวรัวลาขี้รัว <laughs> ไม่เป็นหาเกินด่าอะไรวะเนี่ยเอ้ยเข้า checkpoint โดนปะวะไปแล้วโดนพายลูบิกดีแก้ว อุ้ยด่าน10ทำไมมันไกลยังอ่ะ มันไกลเกินด่าน10อ่ะโอ้เพลงปั่นจัดเลยฮืบมาแล้ววะดิโดดโหมันแคบอีก แคบเอ้ยไม่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย handsome ยักษ์โอ้โหอันนี้มีเลเซอร์ดักด้วย ไม่ใช่ปัญหาครับนี่โดด2ทีผ่านเลยลุงเทพจัด ฮึบไปแล้วเฮ้ยปีนรัวปีนรัวปีนรัวเฮ้ยฟิลบอสว่าโอ้ยสู้คนเดียวด้วยเอาไม่ใช่โกโกวา โกโกวากากีโกกากะ <laughs> โกโกวาโกกีโกกากาโกโกกาโกกีโกกากา โกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาที่ดูอยากได้โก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  โกโกวาที่ดูอยากได้โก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 ไปแล้ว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 ก็อยู่อีกทีหนึ่งเอ้ยมันไม่ทันไม่ทัน โกโกวา เย้ผ่านแล้วเย้เย้เย้ โอ้โหวิ่งผ่านวิ่งยาวอีสปอร์ตอีกแล้ว วิ่ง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 อย่างเดียวไอ้ด่านมันก็ซ้ำไปซ้ำมานี่ว่ะโอ้ยด่าน10ทำไมนานเกินด่าน10มันยาวไปเปล่า เย้ผ่านด่าน10ได้แล้วอุ้ย big boss ด่านนี้มันเป็นด่านบอสว่าด่าน11อ่ะ